สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึง บ้านที่มีกระจก นะ บ้านทุกหลังต้องมีกระจก ถูกไหมครับ กระจกอาจจะเป็นห้องแต่งตัว หรือหน้าห้องน้ำ นะอย่างเงี้ย ทุกบ้านมีกระจก ทีนี้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ย จะสั่งไว้ที่กระจก ทุกบ้าน ลัทธิบ้านลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ครอบครัวก็คือบ้านหลังหนึ่ง และบ้านทุกหลังมีกระจก แล้วลัทธิเนี่ย สั่งเอาไว้ในกระจก นะสั่งเอาไว้ในกระจก นะครับ กระจกนั้นอ่ะ เมื่อใดที่ท่าน สบตาตัวเองสบตาตัวเองนะ สบตาตัวเอง กระจกเป็นเพียงตัวสะท้อน สะท้อนนะ สะท้อนที่ ตั้งคำถามถามถามไปยังตัวท่านนะ ทันใดเมื่อใดที่ท่าน สบตาตัวเองนะในกระจก กระจกจะถามเพราะมาพอสบตาปุ๊บ มันจะมองจากตาท่านน่ะทะลุเข้าลูกตาท่านน่ะ ไปยังจิตใต้สำนึกเลย เพราะมันคือตัวตนท่าน หน้า ดวงตาคือหน้าต่างหน้าต่างของจิตใจอ่ะก็คือหน้าต่างของตัวตนท่านนั่นแหละครับ นะ นั้นเมื่อท่านสบตาตัวเองเมื่อไหร่ อ่ามันจะส่งไปยังจิตใต้สำนึกท่านทันทีเลย ไปถึงจิตใต้สำนึกท่าน นะ ถาม กระจกจะถาม ว่าท่านได้ตอบแทนคุณแผ่นดินหรือยัง นะตอบแทนคุณแผ่นดินหรือยัง นะ ด้วยการ นะอัปเดตตัวเอง อัปเดตเป็น Sodabaan_Tippatai การเป็น Sodabaan_Tippatai ก็เพียงแค่ ดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ซึ่งเตรียมเส้นทางเดินใหม่ของประเทศไทย เป็นเส้นทางชาติไทยใหม่ เป็นตัวใหม่ประเทศไทยตัวใหม่ ที่เป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรม แล้วต้องรีบประกาศ ด่วน ในช่วงที่ โลกกำลังเปลี่ยนระเบียบโลกใหม่ประเทศไทยต้องประกาศเป็นชาติมหาอำนาจ นะ เบอร์สามของโลกหรือไปถือดุลที่สาม โดยเป็นมหาอำนาจที่ไม่ต้องมีอาวุธ ส่วนมากพอที่พูดถึงพระชาติมหาอำนาจ เราจะติดชาติมหาอำนาจที่มีอาวุธอ่ะเพราะว่าอเมริกามีชาติเดียวมีอาวุธหนัก เราคิดว่าเราต้องมีแบบเหมือนอเมริกา แต่ไม่ใช่ ในโลกยุค เอ ไอ เนี่ย ชาติมหาอำนาจจะ จะกระจายตัวไม่ใช่เมียนเดียวคือมีหลายแต่จะมีไม่มีไม่เกินสาม คือจำนวนเนี่ยมันมีเลขคี่กับเลขคู่ จำนวนคุณจะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคุณก็อยู่ในเลขคี่เลขคู่นั่นเองถูกไหมสลับกันไปคี่คู่สลับกันไป นะแต่ที่เลขคู่เนี่ย มันใช้ในการ อ่า balance เสียงหรือว่า ดำเนินกิจการอะไรไม่ได้มันต้อง มันต้องเป็นสามต้องเป็นเลขคี่ เป็นเลขคู่ไม่ได้ต้องเป็นเลขคี่ เลขคี่เพื่อที่จะให้ อ่าอันหนึ่งอันหนึ่งได้ได้แค่หนึ่งอีกอันนึงได้สองไอ้ที่ได้สองนั่นแหละจึงไปทำงาน ซึ่งก็ไม่ต่างกับศูนย์กับหนึ่งนั่นแหละให้เรียกว่าศูนย์กับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นศูนย์กับหนึ่งในโลก physical ไม่ใช่โลกดิจิตอลนะ ไม่ใช่โลกดิจิตอลเป็นโลก physical อ่าศูนย์กับหนึ่งก็คือ สามดุลอ่ะ ไอ้สามดุลนี่แหละครับ ในประเทศเราก็รู้จักสามดุลอยู่แล้วคือบริหารนิติบัญญัติตุลาการเรารู้จักอยู่แล้ว นะ ส่วนในระดับโลก ก็ต้องมีสามดุลเหมือนกันก็มีชาติมหาอำนาจก็อเมริกา นาโต และจีนกลุ่มบริก ส่วนประเทศไทยก็จะเป็นเบอร์สามกับกลุ่มชาติสมาชิกของประเทศไทยซึ่งประเทศไทยจะประกาศรับสมัครชาติสมาชิก เป็นกลุ่มการค้ากัลยาณมิตรนั่นเอง ตามการทำการค้าขายในระบบการค้ากัลยาณมิตร เป็น มาตรฐานใหม่ของโลกนั่นเอง อันเนี้ยประเทศไทยต้องประกาศเป็นชาติมหาอำนาจเบอร์สามของโลก นะ คือประกาศแล้วเราเทียบเท่ากับอเมริกาเลยโดยไม่ต้องไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากมาย เพียงแค่ประกาศ เนี่ยแค่นี้ง่ายๆพูดพูด พูดง่ายๆคือว่าจังหวะมันมาน้ำขึ้นให้รีบตัก ช่วงเขากำลังเปลี่ยนแปลงประเทศกำลังต่อสู้กัน จากเบอร์หนึ่งอเมริกา ให้ลงมาเป็นเบอร์สองแล้วจีนขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งช่วงเขากำลังจะแซงกันนี่นะ กำลังฝุ่นตลบต่อสู้กันอยู่ประเทศไทยเนี่ยต้องถือโอกาสช่วงนี้ คือจังหวะที่เขาจะจะแซงกันเนี่ยประเทศไทยประกาศเบอร์สามโผล่มาเลย โดยเราไม่ต้องไป ต่อสู้ไปทำอะไรเรา โผล่มาเลยเบอร์สาม เป็นดุลที่สามเหตุที่โผล่เพราะว่าประเทศไทยมีอัตลักษณ์ตัวตนเป็นชาติพุทธ เป็นชาติสันติ เป็นชาติที่ มีวัฒนธรรม มีประเพณีมีตัวตนชัดเจน เป็นประเทศที่ไม่ขึ้นกับใคร ประเทศอิสระเพราะชื่อไทยมันเป็นชื่อมันบังคับว่าใครปกครองไม่ได้ ต้องปกครองตนเอง ใครอยู่เหนือกว่ามันก็ไม่ได้ ต้องมีมีมาตรฐานของตัวเองอ่ะเออเพราะนั้นมาตรฐานของของประเทศไทยมันเลยไปเทียบเท่ากับมหาอำนาจนั่นเอง ก็เลยกลายเป็นชาติมหาอำนาจเบอร์สามหรือไปถือดุลที่สามของโลกนี่เพราะโลกมันต้องมีสามดุล เลขคี่เลขคู่ก็บอกเลยมันต้องมีสามดุลไว้ถ่วงกัน นะไอ้สองนี่ก็สู้กันไปสิครับ เราเป็นเบอร์สามเหมือนเราเป็นศาลสามดุลดุลที่สามคือศาลตุลาการนั่นเอง ไอ้เบอร์คือบริหาร อ่า ไว้ฝ่ายที่เป็นเบอร์สองก็คือฝ่ายนิติบัญญัติก็คือ จีนนะกลุ่มบริก อ่าอันนี้เขาเล่นหมากล้อมอันนี้เล่นหมากรุก เราเล่นหมากอะไร หมากสันติ <laughs> หมากสันติหมากสมดุลนั่นเอง หมากสมดุลชาตินะฮะ อีกอันหนึ่งฝากฝ่ายบูอเมริกานาโต้ อีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายสุขุมคัมภีรภาพเล่นหมากล้อม ส่วนประเทศไทยประเทศสันติธรรม เล่นหมากสมดุล สร้างความสมดุลให้กับ โลกแล้วก็ให้กับ ไลฟ์สไตล์ของมนุษย์ ก็เพราะนั้นก็จะเกิดยุคปฏิวัติ ไลฟ์สไตล์ของมนุษย์เองมนุษย์จะปฏิวัติไลฟ์สไตล์ตัวเองอ่ะ พูดง่ายประชาชน ประชาชนของโลกใบนี้จะปฏิวัติไลฟ์สไตล์ตัวเองประชาชนทุกประเทศนะ จะปฏิวัติไลฟ์สไตล์ตัวเองตามแบบประเทศไทย โดยประเทศไทยเป็นต้นแบบ เป็นต้นแบบโลกก่อน ดังนั้นผมจะต้องสั่งไว้ที่กระจกทุกบานเนี่ยเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะต้องมาทำที่ ให้เห็นกระจก ว่าทุกบ้านมีกระจก ไปส่องหน้าสบตาตัวเองเมื่อไหร่กระจกจะถาม คุณอัปเดตตัวยังเป็น Sodabaan_Tippatai ยังกระจกจะถามครับ ถ้าไม่อัปเดตไม่ไม่เป็น Sodabaan_Tippatai นะไม่เป็นคนไทยใหม่ที่สร้างชาติไทยมหาอำนาจนะคุณก็จะกลายเป็นสี่จันไรเลย กระจกจะถามนะเออ ว่าคุณอัปเดตหรือยังเป็น Sodabaan_Tippatai หรือยังเออส่งใบแสดงเจตจำนงหรือยังเออประกาศจุดยืนหรือยัง เออถ้ายังไม่ไม่ทำก็จะกลายเป็นสี่จันไรไอ้สี่จันไรกระจกจะประนามท่านไอ้สี่จันไร ท่านจะไม่กล้าส่องกระจกเลยนะครับเพราะกระจกจะเตรียมประนามท่าน เพราะฉะนั้นท่านต้องเฮ้ยส่งอย่างว่าใบแสดงเจตจำนงเพราะฉะนั้นทุกคนต้องส่งใบแสดงเจตจำนงเข้าใจไหมเข้าใจ เข้าใจที่ผมพูดไหมแล้วเป็นการส่งใบแสดงเจตจำนงเป็นการที่ทำให้ท่านไม่ต้องไปเปลืองตัวไม่ต้องไปเข้าร่วมกลุ่มม็อบใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องไปร่วมชุมนุมกับใครทั้งสิ้นไม่ต้องไปอยู่กับพรรคไหนทั้งสิ้นไม่ต้องถวายตัวเพื่อพรรคผมจะเลือกพรรคนี้ตลอดไป เลิกเลิก เลิกเป็นทาสแบบนี้ ไม่ต้องไปตากแดดตากฝนดมขี้ดมเยี่ยวเหมือนพวกพรรคไอ้พวกม็อบทั้งหลายไม่ต้อง เป็นการเปลี่ยนประเทศไทยที่สง่างามสวยงามเป็นต้นแบบ และเป็นเลิศยอดเยี่ยมสุดและเป็นทางเอกทางเดียวทางประเสริฐทางอันเป็นต้นแบบ โลกเลย เข้าใจยังภาพอย่างนี้ หาไม่ได้ที่ไหน หาไม่เจอไม่เจอในพรรคการเมืองใดทั้งสิ้นหาไม่เจอไม่เจอในม็อบใดทั้งสิ้นหาไม่เจอไม่เจอใน อ่า ในไหนเดีย เอาอะไรที่ใหญ่สุดในประเทศไทยเอา นะก็คงมีสถาบันกษัตริย์ใช่ไหม ก็ไม่เจอไม่เจอเพราะว่าเขาไม่มีหน้าที่ แล้วท่านไปผิดที่เขาไม่มีทั้งหน้าที่และไม่มีทั้งอำนาจเออ เขาไม่มี นะเขามีตำแหน่งอย่างเดียวคือเป็นประมุขของรัฐ เออท่านไม่ต้องไปดึงเพราะสถาบันกษัตริย์ลงมาเกี่ยวข้องไม่ต้อง เรามีอำนาจเราต่างหากที่ต้องจัดการเออจัดการสร้าง ยุครอสิบให้เป็นศรีวิไลจริงๆเป็นยุคศรีวิไลจริงๆ เพื่อมอบอ่ากิจดาพิหารนะ สร้างเป็นกิจดาพิหารให้กับยุครอสิบนั่นเอง เรามีหน้าที่สร้างกิจดาพิหารให้ยุครอสิบ เพราะเป็นยุคที่จะต้องทิ้งของเก่าติดตั้งของใหม่ไอ้ของใหม่นี่แหละเราก็คือเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง ของใหม่คือไปเป็นชาติมหาอำนาจ นะ ผมพยายามพูดอย่างนี้เพื่อให้ท่าน มองได้ออกคิดได้เป็นเห็นตัวตนชาติไทยแท้จริงเป้าหมายของท่านอยู่ข้างหน้าแล้วท่านต้องรีบไปอยู่ไปเป็นไปแสดงออกต่อเวทีโลกคือท่านต้องไปอยู่นะครับไปอยู่ไปเป็นไปแสดงออกต่อเวทีโลกเพราะคลิปของผมเนี่ยเมื่อท่านดูแล้วเนี่ย มันจะแตกต่างจากคลิปของพวก ด็อกเตอร์ทั้งหลายที่ทำแตกต่างจากพวกอาจารย์อาจารย์มหาลัยทั้งหลายที่ทำแตกต่างจากพวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่ทำ แตกต่างจากคนเด่งคนดังหรือใครที่ทำออกมาเนี่ยที่ท่านติดงอมแงมหรือดูกันอยู่เนี่ย นะ พอท่านดูแล้วท่านไม่เกิดดูจบแล้วก็จบไม่มีเกิดประโยชน์อะไรไม่เปลี่ยนแปลงประเทศไม่เปลี่ยนแปลงตัวท่านก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ดูดูแล้วได้แต่บอกเออคิดดีคิดเก่งโอ้อยากให้ท่านเป็น รัฐบาลอยากนะแล้วผมจะไปเลือกอีก นะเป็นอย่างเงี้ย เมื่อใดที่คิดเลือกตั้งท่านเป็นสี่จันไรเลยนะ เอองงไหม ท่านเป็นสี่จันไรเลยนะครับนี่ผมไม่ได้มาหยาบคายกับท่านนะครับ ท่านจะเป็นสี่จันไรจริงๆ เป็นโดยธรรมชาติเป็นอย่างแท้จริง เป็นเช่นที่ว่าท่านจะต้อง กระจกจะถามอะ ไอ้จันไรท่าน มันจะเป็นนามท่านเลยไอ้จันไรท่านจะไม่กล้าส่องกระจกเลยนะครับแต่ถ้าท่านส่งใบแสดงเจตจำนงแล้วเนี่ย ท่านสบตาส่องกระจกมองไปได้เลยมองเลยเอ้ยตัวตนฉันเป็นคนไทยตัวจริงแล้วฉันเป็น Sodabaan_Tippatai แล้วมองกระจกได้เลยกระจกจะไม่กล้าถามท่านเลย แต่ถ้าท่านไม่ส่งใบแสดงเจตจำนงเมื่อไหร่แล้วก็กระจกมันจะตะโกนกลด่าท่านไอ้จันไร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 กล้องอยู่ในหูท่านตลอด เข้าใจนะที่ผม มันเหมือนคำสาปอ่ะพูดง่ายๆเหมือนคำสาป ท่านก็บอกโอ้ยอย่างนี้ทำลายคำสาปทุบกระจกทิ้งเพราะฉะนั้นก็ทุบทุกบ้านดีครับ <laughs> เอาละ ผมพูด ไปก็ขำไปเพราะว่า จริงๆทำอย่างนี้จริงๆนะครับแต่ว่า ท่านจะไปทุบกระจกทำไมอ่ะ <laughs> จะไปจุกตกทำไม ก็ส่งใบแสดงเจตจำนงก็เท่านั้นเองก็จบก็แค่นั้นเองอ่ะเออส่งใบแสดงอย่างนั้นคุณจะไปหวงทำไมใบแสดงเจตจำนง เพราะยังไงท่านก็ต้องส่งไอ้กระดาษ เอ สี่ เนี่ยมันทุกทุกสองปี สองปีเลือกตั้งระดับชาติสองปีเลือกตั้งท้องถิ่นสองปีระดับชาติเลือกตั้งท้องถิ่นท่านจะส่งมันอยู่รับไปทุกสองปีท่านส่งมันอยู่แล้วไม่เห็นท่านแอนตี้ต่อต้านเลย เออไม่เห็นแอนตี้ต่อต้านเลยไอ้ที่ผมไม่ส่งกระดาษ เอ สี่ เหมือนกัน แต่เป็นใบแสดงเจตจำนงและเป็นใบที่เลือกตัวท่านอ่ะเออ เลือกตัวท่านไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลือกตัวท่านให้มีฐานะ เป็นมนุษย์ทองคำวินัยอย่างเงี้ยมีทุนสำรองคนละยี่สิบล้านบาทเออ มีแต่ดีก็ดีแต่ไอ้ท่านไปเลือกตั้งทุกๆสองปีเนี่ยไปเลือกโจรใส่สูทท่านไปเลือกมันทำไมไอ้โจรใส่สูท เป็นลูกน้องของโจรใส่สูทเพราะโจรใส่สูทคือ นายทุน เลือกไปก็ได้รัฐบาลรัฐบาลก็เป็นโจรใส่สูทอยู่ดี ท่านไปเลือกทำไมเอาพวกโจรใส่สูทมาปกครองประเทศทำไม ท่านทำร้ายประเทศไทยท่านเป็นสี่จันไรนี่ไง จันไรที่หนึ่ง รอเจ็ดให้อำนาจธิปไตยมาตั้ง เก้าสิบปีแล้ว ไม่เคยออกคำสั่งเลยออกคำสั่งไม่เป็นเลย ก็แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ ได้ของดีแต่ไม่เอาของดีมาสร้างผลประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองไม่สร้างเลยไม่สร้างความแข็งแกร่งเลย เอามาแล้วปรากฏว่าไม่ใช้ไม่ทำ จะไรนะเขาให้ของดีของมาพัฒนาเวทเวทนาการ กลับไม่ทำไม่ทำอะไรก็คือเป็นจัญไรจัญไรแก่ชาติบ้านเมืองจัญไรแก่ตัวเอง จัญไรแก่วงตระกูลด้วยนะเพราะว่าลูกหลานเกิดมาก็ได้รับผลที่ท่านจัญไรอ่ะไม่ไปทำอะไรอ่ะเออ มัวแต่ไปเลือกตั้งอ่ะนั่นจัญไรนะครับเลือกตั้งนี่คือจัญไรนะครับ เออ เพราะท่านได้อำนาจแล้วท่านไม่ใช้ไม่สั่งไม่แก้ไข จัญไรครับเป็นคนจัญไรแห่งชาติจัญไรที่สองแห่งชาติก็คือ ไม่กล้านำโลก ไม่กล้าไปอยู่ไปใช้ไปแสดงออกไปเป็นต้นแบบนำโลกไม่กล้าไอ้ตรงนี้แหละ ท่านต้องกล้าครับ คนไทยไม่กล้าเพราะอะไรไม่กล้านำโลกเพราะคนไทยมีนิสัยชอบตามโลก ตามโลกทันก็จะคุยว่าเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก ไม่ต้องคุยครับคุณเป็นนำเลย ถ้าคุณไม่นำคุณเป็นเป็นในจันไรแห่งชาติ เพราะคุณตามเนี่ยคุณ คุณไม่มีอะไรเป็นนวัตกรรมตัวเองไม่ได้ตามมาพึ่งพาเขาหมดพึ่งพาแพลตฟอร์มเขาหมด พึ่งพาอาศัยเขาหมดไม่ได้คุณเสียหมดหมดสักหมดอธิปไตยเลย นะหมดอธิปไตยเลยนะครับคุณไม่คุณไม่กล้านำโลกคุณหมดอธิปไตยเลยคุณต้องมานำโลกเพราะคุณมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจในยุครสิบ วางรากฐานเป็นชาติมหาอำนาจในยุครสิบเอ็ดและรสิบสอง เนี่ยถ้าคุณไม่ทำคุณจะเป็นไอ้จันไรเป็นไอ้ขี้แพ้เขาเรียกขี้แพ้ นะไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเอ่อ อ่าเป็นเป็นไอ้ ได้อำนาจและไม่ใช้ เป็นจันไรที่หนึ่ง นะอันนี้จันไรที่สองไม่ได้ขี้แพ้จันไรที่สามนี่คือ เนรคุณชาติ เนรคุณแผ่นดิน นะ เนรคุณแผ่นดินคือ ยังไม่เลือกตั้งอยู่ ยังไม่เลือกตัวแทนไม่เลือกตัวเอง แล้วก็เลือกตัวแทนเลือกจนสุดมาผู้ยีผู้ยำทำร้ายชาติบ้านเมืองอยู่ทุกวันนี้ตัวเองก็ไม่ได้ลูกหลานก็ไม่ได้อะไรไม่มีความมั่งคั่งเลย นี่จะไร ต่อไปจะไรที่สี่ก็คือ หนักด้วย ร่างกายกายเนื้อแต่แทนที่จะหนักด้วยทองคำ ก็คือท่านต้องสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ถ้าไม่สมัครได้เป็นเป็นไอ เป็นคนหนักแผ่นดินอ่ะอันนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน นะอันนี้เป็นคนไม่ตอบเป็นเนรคุณชาติอันนี้เป็นคนไอ้ขี้แพ้นะ อันนี้เป็นคนอ่า ไม่รับผิดชอบไม่รับผิดชอบได้อำนาจมาแล้วไม่รู้จักเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เนี่ยถ้าเป็นสี่สี่จรังชาติดังนั้น ผมสั่งไว้ที่กระจกกระจกทุกบานจะถามท่าน มันตะโกนถามเลยไอ้จันไรไอ้จันไรจันไรนะท่านไม่อยากโดนถามท่านก็ต้องมองมันอย่างชี้ที่ว่าเอ้ยส่งใบแสดงเจตจำนงแล้วส่งแล้ว มองแล้วเสร็จแล้วมันเสียงเสียงเสียงตะโกนจะไรจะหายไปหายไปจางหายไปท่านได้เกิดความเชื่อมั่นเออฉันสบายใจ ท่านส่องทีไรก็สบายใจไม่ต้องกลัวแล้วท่านก็ไม่กลัวไม่ต้องทุบกระจกนะ <laughs> ไม่ต้องมาทุบกระจกนะครับเอาแล้วเข้าใจที่ผมอธิบายแล้วนะดังนั้นทุกคนต้องส่งใบแสดงเจตจำนงครับ ต้องส่งไม่ส่งไม่ได้ต้องส่งไม่ส่งนี่เป็นเนรคุณเลยนะครับ เนรคุณชาติเลยนะครับเอาละคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับ หวังว่าคงไม่ทุบกระจกนะครับ <laughs> ผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ